คำกริยาภาษาไทย แปดสิบห้า คำ
八十五个泰语动词与例句。
กิน กิน
吃。
เขาเป็นคนที่กินเยอะแต่ไม่อ้วน
他是吃很多但是不会胖的人。
เขาเป็นคนที่กินเยอะแต่ไม่อ้วน ดื่ม ดื่ม
喝。
มีใครจะไปดื่มเหล้าด้วยกันไหม
有谁要一起去喝酒吗？
มีใครจะไปดื่มเหล้าด้วยกันไหม ทาน ทาน
吃。
ผมไปทานข้าวกับครอบครัวแฟนครั้งแรก
我第一次和女朋友的家人去吃饭。
ผมไปทานข้าวกับครอบครัวแฟนครั้งแรก อยาก อยาก
想。
เราอยากให้เธอลองกินหน่อย
我想让你试吃一下。
เราอยากให้เธอลองกินหน่อย มี มี
有。
คุณมีอะไรอยากให้ผมช่วยไหม
你有什么想让我帮忙吗？
คุณมีอะไรอยากให้ผมช่วยไหม ชอบ ชอบ
喜欢。
สมัยเรียน ฉันเคยชอบครู
学生时期，我曾经喜欢老师。
สมัยเรียน ฉันเคยชอบครู รัก รัก
爱。
ถ้าเธอรักเขาก็ไปสารภาพรักสิ
如果你爱他，就去告白啊。
ถ้าเธอรักเขาก็ไปสารภาพรักสิ เล่น เล่น
玩。
ผมชอบเล่นเกม อาร์ โอ วี
我喜欢玩传说对决。
ผมชอบเล่นเกม อาร์ โอ วี เตะ เตะ
踢。
ผมรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งเวลาเตะลูกโทษ
每次踢罚球，我都觉得很兴奋。
ผมรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งเวลาเตะลูกโทษ ชม ชม
称赞。
อาจารย์ชมว่าฉันเป็นนักเรียนที่มีพรสวรรค์
教授称赞我是有天赋的学生。
วิ่ง วิ่ง
好。
พรุ่งนี้ผมต้องตื่นเช้าไปวิ่งมาราธอน
明天我要早起去跑马拉松。
พรุ่งนี้ผมต้องตื่นเช้าไปวิ่งมาราธอน เดิน เดิน
走。
เวลาเดินข้ามทางม้าลายต้องสังเกตไฟจราจรด้วยนะ
走斑马线也要注意红绿灯哟。
เวลาเดินข้ามทางม้าลายต้องสังเกตไฟจราจรด้วยนะ นั่ง นั่ง
坐。
นั่งก่อนนะเดี๋ยวไปหยิบขนมมาให้
先坐哟，等等去拿饼干来。
นั่งก่อนนะเดี๋ยวไปหยิบขนมมาให้ ไป ไป
去。
ตื่นได้แล้วเดี๋ยวไปทำงานสาย
可以起床了，否则去上班迟到。
ตื่นได้แล้วเดี๋ยวไปทำงานสาย มา มา
来。
ดาราคนนั้นมาแล้วไปขอถ่ายรูปสิ
那位明星来了，去请求拍照啊。
ดาราคนนั้นมาแล้วไปขอถ่ายรูปสิ กลับ กลับ
回去。
กลับบ้านกันเถอะ ฝนจะตกแล้ว
一起回家吧，要下雨了。
กลับบ้านกันเถอะ ฝนจะตกแล้ว นับ นับ
数。
ถ้านอนไม่หลับก็ลองนับแกะดูนะ
如果睡不着，就试着数羊看看哟。
ถ้านอนไม่หลับก็ลองนับแกะดูนะ เที่ยว เที่ยว
玩。
ช่วงนี้อยากไปเที่ยวประเทศไหนมากที่สุด
最近最想去哪个国家玩呢？
ช่วงนี้อยากไปเที่ยวประเทศไหนมากที่สุด รับ รับ
接。
แฟนเขาขับมารับทุกวันเลยน่าอิจฉาเนอะ
她的男朋友每天开车来接她，真羡慕呢。
แฟนเขาขับมารับทุกวันเลยน่าอิจฉาเนอะ ส่ง ส่ง
送。
สั่งอาหารผ่านแอปนี้ช่วงนี้มีบริการส่งฟรี
用这个 App 点餐，最近有免费运送服务。
ซื้อ ซื้อ
买。
ฉันกำลังเก็บเงินเพื่อซื้อบ้าน
我正在为了买房子存钱。
ฉันกำลังเก็บเงินเพื่อซื้อบ้าน ขาย ขาย
卖。
ผมขายของที่แฟนเก่าให้มา
我卖前女友送我的东西。
ผมขายของที่แฟนเก่าให้มา จอง จอง
订。
เธออยากจองโรงแรมแบบไหน
你想订哪种旅馆？
เธออยากจองโรงแรมแบบไหน นอน นอน
睡觉。
อย่านอนดึกนะพรุ่งนี้จะได้มีสมาธิ
不要晚睡哟，明天才会有专注力。
อย่านอนดึกนะพรุ่งนี้จะได้มีสมาธิ ฝัน ฝัน
做梦。
ผมฝันถึงเพื่อนที่เสียชีวิตไปแล้ว
我梦到已经过世了的朋友。
ผมฝันถึงเพื่อนที่เสียชีวิตไปแล้ว ตื่น ตื่น
醒来。
ถ้าคนไข้ตื่นแล้วช่วยเรียกหมอที
如果病人醒来了，请叫一下医生。
ถ้าคนไข้ตื่นแล้วช่วยเรียกหมอที ร้อง ร้อง
唱。
เขาทั้งหล่อทั้งร้องเพลงเก่ง
他既帅，唱歌又厉害。
เขาทั้งหล่อทั้งร้องเพลงเก่ง เต้น เต้น
跳。
ถ้าอยากเป็นไอดอลที่เต้นเก่งก็ต้องขยันซ้อมเยอะๆ
如果想成为跳舞很厉害的偶像，就要多勤奋练习。
เพิ่ม เพิ่ม
增加。
ชมรมของเราคนน้อยไปต้องเพิ่มสมาชิกใหม่
我们的社团人太少，需要增加新成员。
ชมรมของเราคนน้อยไปต้องเพิ่มสมาชิกใหม่ ลด ลด
减少。
เขากำลังลดความอ้วนอยู่
他正在减肥。
เขากำลังลดความอ้วนอยู่ ถือ ถือ
拿。
เธอถือกระเป๋าให้เราหน่อยสิเราจะดูแผนที่
你帮我拿一下包包，我要看地图。
เธอถือกระเป๋าให้เราหน่อยสิเราจะดูแผนที่ เตา เตา
拿。
เขียนเสร็จแล้วผมจะเอาไปให้อาจารย์ดูนะครับ
写完了，我要拿去给教授看。
เขียนเสร็จแล้วผมจะเอาไปให้อาจารย์ดูนะครับ หยิบ หยิบ
拿。
ช่วยหยิบโทรศัพท์มาให้เราหน่อยนะ
帮我拿手机来一下哟。
ช่วยหยิบโทรศัพท์มาให้เราหน่อยนะ ยก ยก
举。
เขายกน้ำหนักทุกวันเพราะอยากหุ่นดี
他每天举重，因为想要好身材。
เขายกน้ำหนักทุกวันเพราะอยากหุ่นดี ฟัง ฟัง
听。
ฉันกำลังฟังเพลงอยู่
我正在听音乐。
ฉันกำลังฟังเพลงอยู่ พูด พูด
说。
พูดอีกทีได้ไหมคะไม่ได้ยินเลยค่ะ
可以再说一次吗？没有听到。
พูดอีกทีได้ไหมคะไม่ได้ยินเลยค่ะ อ่าน อ่าน
读。
เขาชอบอ่านหนังสือพิมพ์ในตอนเช้า
他喜欢在早上读报纸。
เขาชอบอ่านหนังสือพิมพ์ในตอนเช้า เขียน เขียน
写。
ผมกำลังฝึกเขียนพู่กันจีนอยู่
我正在练习写书法。
ผมกำลังฝึกเขียนพู่กันจีนอยู่ เรียน เรียน
学习。
ภาษาไทยยิ่งเรียนยิ่งสนุก
泰语越学越有趣。
ภาษาไทยยิ่งเรียนยิ่งสนุก สอน สอน
教。
วันนี้ครูสอนสูตรตรีโกณมิติยากมากเลย
今天老师教了三角函数公式，非常难。
สอบ สอบ
考。
เดือนหน้าฉันจะไปสอบวัดระดับภาษาไทย
下个月我要去考泰语检定。
เดือนหน้าฉันจะไปสอบวัดระดับภาษาไทย ถาม ถาม
问。
เราหลงทางแล้ว ลองถามทางจากชาวบ้านแถวนี้ดูไหม
我们迷路了，试着跟这附近的村民问路看看吗？
ตอบ ตอบ
回答。
ผมดีใจมากตอนที่ขอแฟนแต่งงานแล้วเขาตอบตกลง
我很开心，我向女朋友求婚之后，她回答愿意。
ผ่าน ผ่าน
通过。
สู้ๆนะพวกเราต้องผ่านการทดสอบนี้ไปด้วยกัน
加油哟！我们要一起去通过这个考试。
ล้าง ล้าง
洗。
ฉันกลัวติดโรคโควิดจึงล้างมือบ่อยๆ
我怕传染新冠肺炎，所以常常洗手。
ใส่ ใส่
带。
ผมไม่ได้ใส่แว่นตามา เลยมองไม่ค่อยเห็น
我没有戴眼镜来，所以看不太清楚。
ถอด ถอด
脱。
อย่าถอดหน้ากากในที่สาธารณะนะ
不要在公共场所脱下口罩哟。
ดู ดู
看。
ฉันอยากไปดูแสงเหนือกับเพื่อนๆจัง
我真想跟朋友去看极光。
ฉันอยากไปดูแสงเหนือกับเพื่อนๆจัง มอง มอง
看。
เขากำลังมองท้องฟ้าอย่างเพลิดเพลิน
他正享受地看着天空。
เขากำลังมองท้องฟ้าอย่างเพลิดเพลิน จับ จับ
抓。
ถ้าโดนตำรวจจับได้ พวกเราติดคุกแน่
如果被警察抓到，我们一定坐牢。
กอด กอด
抱。
วันที่สี่มิถุนายนเป็นวันกอดแมวสากล
六月四号是国际抱猫咪日。
วันที่สี่มิถุนายนเป็นวันกอดแมวสากล จูบ จูบ
亲。
ผมอยากจูบแมวผม
我想亲我的猫咪。
ผมอยากจูบแมวผม ให้ ให้
给。
ฉันซื้อของขวัญให้แฟนในวันครบรอบ
我在周年纪念日买礼物给男友。
ฉันซื้อของขวัญให้แฟนในวันครบรอบ ฝาก ฝาก
拜托。
ฝากบอกเจ้านายด้วยนะว่าผมไม่ทำแล้ว
拜托你告诉老板哦，说我不干了。
สั่ง สั่ง
点。
ผมชอบสั่งอาหารผ่านฟู้ดแพนด้า
我喜欢透过食物熊猫点餐。
ผมชอบสั่งอาหารผ่านฟู้ดแพนด้า ทำ ทำ
做。
คิดก่อนแล้วค่อยทำ ไม่ใช่ทำแล้วค่อยคิด
先思考之后再做，不是做了之后才思考。
รอ รอ
等。
ผมจะรอจนกว่าจะได้โอกาสที่ดีกว่านี้
我要等，直到得到比这个更好的机会。
ผมจะรอจนกว่าจะได้โอกาสที่ดีกว่านี้ ออก ออก
出。
หิมะตกแล้วนะ ออกไปเล่นกันเถอะ
下雪了哟，一起出去玩吧。
หิมะตกแล้วนะ ออกไปเล่นกันเถอะ เข้า เข้า
进。
ปิดหน้าต่างด้วยนะอย่าให้ยุงเข้าบ้าน
关窗户哟，别让蚊子进家里。
ปิดหน้าต่างด้วยนะอย่าให้ยุงเข้าบ้าน รู้ รู้
知道。
ไม่มีใครรู้ว่าวันสิ้นโลกจะเป็นวันไหน
没有人知道世界末日会是哪一天。
ไม่มีใครรู้ว่าวันสิ้นโลกจะเป็นวันไหน คิด คิด
想。
ช่วงนี้คิดแต่เรื่องแย่ๆ
最近净想些糟糕的事情。
ช่วงนี้คิดแต่เรื่องแย่ๆ โทร โทร
打。
ถ้าคิดถึงเขาก็โทรไปบอกเขาสิ
如果想他，就打去告诉他吧。
ถ้าคิดถึงเขาก็โทรไปบอกเขาสิ ขอ ขอ
请求。
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
不好意思，先去上厕所哟。
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ใช้ ใช้
使用。
คอมพิวเตอร์ใช้เสร็จแล้วอย่าลืมปิดเครื่องด้วยนะ
电脑用完了，别忘了关机哟。
คอมพิวเตอร์ใช้เสร็จแล้วอย่าลืมปิดเครื่องด้วยนะ ขึ้น ขึ้น
上。
คืนนี้เราจะขึ้นเวทีอยากร้องเพลงที่เธอชอบ
今晚我会上台，想唱你喜欢的歌。
คืนนี้เราจะขึ้นเวทีอยากร้องเพลงที่เธอชอบ ลง ลง
下。
พวกเราจะลงสถานีไหนนะ
我们要从哪一站下呢？
พวกเราจะลงสถานีไหนนะ เลือก เลือก
选。
เวลาเลือกมหาวิทยาลัยต้องคิดให้รอบคอบ
选大学的时候要仔细的想。
เวลาเลือกมหาวิทยาลัยต้องคิดให้รอบคอบ ยืม ยืม
借。
เราไม่มีวันให้เธอยืมเงินหรอก
我没有借你钱的那一天。
เราไม่มีวันให้เธอยืมเงินหรอก ยิ้ม ยิ้ม
笑。
ยิ้มหน่อยนะ จะได้หายเศร้า
笑一下哟，才能消除忧郁。
ยิ้มหน่อยนะ จะได้หายเศร้า ต่อย ต่อย
重击。
เขาสองคนต่อยกันเพราะผู้หญิงคนเดียว
他们两个为了一个女生互击对方。
เขาสองคนต่อยกันเพราะผู้หญิงคนเดียว เริ่ม เริ่ม
开始。
วันหยุดฤดูหนาวเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้
寒假从明天开始。
วันหยุดฤดูหนาวเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ จบ จบ
结束。
หลังจบการศึกษาเธอมีแผนอะไรไหม
毕业之后，你有什么计划吗？
หลังจบการศึกษาเธอมีแผนอะไรไหม เลิก เลิก
放弃。
พวกเขาเลิกกันแล้วยังเป็นเพื่อนกันอยู่
他们分手了还是朋友？
พวกเขาเลิกกันแล้วยังเป็นเพื่อนกันอยู่ เปลี่ยน เปลี่ยน
改变。
ชีวิตผมเปลี่ยนเพราะการตัดสินใจครั้งเดียว
我的人生因为一次决定而改变了。
ชีวิตผมเปลี่ยนเพราะการตัดสินใจครั้งเดียว ชื่อ ชื่อ
叫。
แมวผมชื่อว่าส้ม
我的猫咪叫做小菊。
แมวผมชื่อว่าส้ม ฝึก ฝึก
练习。
เขากำลังฝึกการคิดอย่างมีเหตุผล
他正在练习逻辑思考。
เขากำลังฝึกการคิดอย่างมีเหตุผล ซ้อม ซ้อม
训练。
ก่อนการแข่งขันพวกเราต้องซ้อมบ่อยๆ
比赛前，我们要常常训练。
ก่อนการแข่งขันพวกเราต้องซ้อมบ่อยๆ จ่าย จ่าย
付。
อย่าลืมจ่ายค่าเช่าห้องด้วยนะ
别忘了付房租哟。
อย่าลืมจ่ายค่าเช่าห้องด้วยนะ ตาม ตาม
跟随。
ผมตามเธอมาเรียนคณะแพทย์
我跟着他来读医学系。
ผมตามเธอมาเรียนคณะแพทย์ จัด จัด
举办。
ชมรมนี้จัดกิจกรรมบ่อยๆ
这个社团经常举办活动。
ชมรมนี้จัดกิจกรรมบ่อยๆ เสีย เสีย
失去。
ดาราคนนี้เสียอนาคตเพราะเสพยาเสพติด
这位明星因为吸毒而失去未来。
เปิด เปิด
开。
หนังเรื่องนี้เปิดฉากก็ทำให้ผู้ชมตื่นเต้นมากๆ
这部电影刚开演就让观众非常的兴奋。
ปิด ปิด
关。
ประตูปิดแล้ว มีกุญแจไหม
门关了，有钥匙吗？
ประตูปิดแล้ว มีกุญแจไหม ขี่ ขี่
骑。
ผมอยากขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวรอบเกาะ
我想骑车环岛。
ผมอยากขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวรอบเกาะ บิน บิน
飞。
เขาบินไปฉีดวัคซีนที่อเมริกา
他飞去美国打疫苗。
เขาบินไปฉีดวัคซีนที่อเมริกา
泰语小星球。